มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กาละแมงานเข้าโดนประกาศเลิกติดตามค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีกรสาวที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานนะคะสำหรับกาละแมพัชรศรีเบญจมาศ โด่งดังจากการทำหน้าที่เป็นพิธีกรรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง ซึ่งเป็นรายการที่สร้างชื่อเสียงให้กับเธอเป็นอย่างมากค่ะ หากเอ่ยชื่อกาละแมจะต้องรู้ว่าเธอมีนิสัยส่วนตัวที่ค่อนข้างเปิดเผย และตรงไปตรงมา บางครั้งอาจดูไม่เข้าหูใครบ้าง ล่าสุดต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านสาวกาละแมนั้น งานเข้าเต็มๆค่ะ เมื่อจู่ๆได้มีชาวโซเชียลรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ ในช่อง YouTube ของซูเปอร์แมร์อ้างว่าเคยเจอสาวกาละแมมองด้วยสายตาที่ไม่ดีค่ะ หนูเคยชื่นชมพี่มาก ชื่นชมถึงขนาด ซื้อหนังสือพี่ทุกเล่ม เพื่อฝึกแล้วก็พัฒนาตัวเอง แต่วันหนึ่งได้เจอพี่ หนูไม่รู้ว่าพี่อารมณ์เสียมาจากไหนนะคะ หนูบอกพี่ว่าหนูอ่านหนังสือพี่ทุกเล่มเลยค่ะ พี่มองหนูแบบหัวจรดตีน นั่นทำให้ทุกอย่างที่หนูเคยชื่นชมพี่มันไม่เหลือเลยค่ะ วันนี้พี่มาทำช่อง YouTube ทุกเสียงล้วนชื่นชม แต่จากสิ่งที่หนูเจอ หนูสนับสนุนพี่ทุกอย่าง แต่วันนั้นหนูเสียใจมาก ถ้าพี่ได้มาอ่านนะคะ หนูอยากบอกพี่ว่าหนูชื่นชม ที่พี่มีวันนี้ และอยากให้พี่รู้ว่าการโดนคนที่เราชื่นชอบ และเอาการใช้ชีวิตเขาเป็นแบบอย่าง ต้องเจอสายตาเหยียดแบบวันนั้น ตอนนั้นมันไม่สนุกและมันไม่ลืมค่ะ ทางนี้มีชาวโซเชียลบางส่วนนะคะ ไม่พอใจสาวกะละแมพัชรศรี ที่ตัวจริงหยิ่งมาก จนเสียความรู้สึกที่เคยชอบไปเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ